สวัสดีครับ ผมโอ๊ต BCR Watch ครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ A. Lange & Söhne ในรุ่น Zeiwerk Rose Gold ครับผมในรหัส 140.032 ครับผม ตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาครั้งแรกนะครับในปี 2009 แล้วก็เป็นปีที่ครบรอบ 15 ปีพอดีของแบรนด์ A. Lange ครับผมซึ่งถือว่าเป็น 15 ปีที่ค่อนข้างจะคุณภาพของ A. Lange มากๆครับเพราะว่าถือว่าเป็นการออกมาแต่ละรุ่นของ A. Lange นะครับได้สร้างชื่อแล้วก็แสดงถึงศักยภาพของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่หายไปหลาย 10 ปี แล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ขุดนวัตกรรม งานศิลปะต่างๆ แล้วก็ความเป็น craftsmanship ของแบรนด์ออกมาได้อย่างสุดยอด แล้วก็สร้างชื่อให้แบรนด์มากๆ ในระยะเวลาอันสั้นครับผม ซึ่งในปีที่ 15 เนี่ยเขาก็ออกรุ่นนี้ขึ้นมาครับ เป็นตัว Zeiwerk ครับผม ตัว Zeiwerk เนี่ยครับจริงๆแล้วแรงบันดาลใจในการที่เขามาใช้ทำนาฬิกาตัวนี้ถือว่าเป็น story ที่สำคัญมากๆสำหรับตัวแบรนด์ครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัว Semper Opera ที่เดรสเดนประเทศเยอรมนีครับผมซึ่งเป็นโรงละครที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆของประเทศเยอรมนีครับซึ่งมันมีนาฬิกาอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ข้างในโรงละครตัวนี้ครับเขาจะชื่อว่า Five Minute Clock แล้วเขาก็ใช้ระบบการบอกเวลาภายในโรงละครเนี่ยในระบบดิจิตอลเช่นเดียวกับตัวนี้ครับผมเพราะว่าเขาต้องการให้คนที่อยู่ในโรงละครที่ใหญ่โตทั้งหมดเนี่ยสามารถอ่านค่าเวลาได้อย่างง่ายดายแล้วก็แม่นยำครับผมซึ่งเขาก็เลยใช้ระบบดิจิตอลแทนที่จะใช้แบบเข็มครับผมซึ่งทำให้คนเนี่ยอ่านค่าได้ง่ายกว่า ซึ่งไอนาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพของคุณเฟอร์ดินานด์อดอล์ฟลังเง่เลยครับผมเพราะว่าคนที่เป็นอาจารย์แล้วก็คนที่เป็นคนดูแลของคุณเฟอร์ดินานด์อดอล์ฟลังเง่นะครับเป็นคนที่สร้างนาฬิกาตัว Five Minute Clock ที่โรงละครเซมเปอร์โอเปร่าเนี่ยแหละครับ ซึ่งพอคุณเอลังเง่เนี่ยเขาได้ร่วมงานกับคนนี้เลยเป็นแรงบันดาลใจในการที่เขาเนี่ยอยากจะทำอาชีพ watchmaker แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนอย่างคาดไม่ถึงครับผมซึ่งก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์เอลังเง่แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตของคุณเฟอร์ดินานด์อดอล์ฟลังเง่ด้วยครับซึ่งก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ครับซึ่งก็คือตัว Zeiwerk ครับผม เรามาดูที่หน้าปัดกันครับ คือความโดดเด่นของหน้าปัดตัวนี้จะอยู่ที่การจัดเรียง element ที่เราไม่เคยเห็นลักษณะการจัดเรียงแบบนี้มาก่อนครับผม ซึ่งเขาใช้ระบบการบอกดิจิตอลเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์อื่นก็มีอย่างเช่น IWC ที่ใช้เป็นตัว Paul Weber ซึ่งคุณ Paul Weber เองนะครับก็เป็น original ของการเป็นบอกเวลาแบบดิจิตอลเลยครับผม แต่ว่าตัว Zeiwerk ตัวนี้เขาจะเป็นบอกในแนวนอนครับผม ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นหลักชั่วโมงครับ ฝั่งขวาจะเป็นหลักนาที แล้วตัวกรอบที่เขาเป็นตัวล้อมรอบทั้งตัวชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีเนี่ยครับจริงๆแล้วมันเป็นการดีไซน์มาตั้งแต่เครื่องด้านหลังให้สัมพันธ์กันมาทั้งหมดจนถึงตัวหน้าปัดครับผมซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในชิ้นที่เป็นกลไกด้วยครับซึ่งตัวจุด2จุดตัวนี้ที่โผล่มาบนหน้าปัดนะครับฝั่งขวาตรงนี้จะเป็นแกนของตัวหลักนาทีครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวที่ยึดตัวหน้าปัดเข้ากับเครื่องครับแล้วก็ตัวสีเงินตรงนี้จะเป็นหน้าปัดที่โดนเจาะรูให้ประกอบครับเข้ากับตัวกรอบตรงนี้ได้อย่างพอดิบพอดีครับผมซึ่งถือว่างานในการประกอบของเขาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมสมกับเป็นประเทศเยอรมันเลยครับผมตัว element ของเขาเนี่ยครับจะประกอบด้วย 3 อย่างอย่างที่บอกใช่ไหมครับ แล้วก็ element สุดท้ายที่อยู่ตรงบริเวณหน้าปัดเลยก็คือตัว power reserve ครับ AB ก็คือตัว power reserve ที่หมด แล้วก็ AUF ก็คือ power reserve ที่เต็มครับ ซึ่งการจัดเรียงของเขาแบบนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยความโด่งดังของ A. Lange ตั้งแต่เปิดตัวแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยคือความเป็น asymmetrical หรือว่าความอสมมาตรครับผม แต่ว่าตัวนี้เขาจัดมาซะสมมาตรเป๊ะๆเลย แต่ก็สามารถจัดเรียง element ได้อย่างเรียบง่าย แต่ว่าลงตัวแล้วก็สวยแบบ perfect proportion มากๆครับผม ซึ่งถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ๊ตค่อนข้างชอบมากๆเลยครับ เรามาดูที่เครื่องกันครับ ตัวเครื่องของ Zeiwerk เนี่ยครับจริงๆแล้วจุดที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยเวลาเรามองเข้าไปแล้วเราเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่คือเครื่องของนาฬิการุ่น Zeiwerk ของตัว A. Lange ครับผมตรงที่ชิ้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือชิ้นนี้ครับที่มีลักษณะคล้ายๆสมอเรือตรงนี้ครับผมซึ่งเวลาเราเห็นปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่านี่คือนาฬิกาของรุ่น Zeiwerk อย่างแน่นอนครับตัวแท่นเครื่องเขาก็จะใช้เป็น Neusilber หรือว่าตัว German Silver ครับผมซึ่งเครื่องตัวนี้ก็จะมีความเหลืองอมขึ้นมานิดนึงครับตามระยะเวลาที่มัน ใช้งานไปยิ่งนานก็จะยิ่งเหลืองครับผมนี่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Neusilber หรือว่าตัว German Silver ที่ใช้เป็นแท่นเครื่องของเขานะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับฝั่งสวิตฝั่งสวิตเนี่ยจะเป็นทองเหลืองแล้วก็ชุบเป็นโครเมียมซึ่งทำให้ตัวชิ้นงานเนี่ยเงามากขึ้นครับผมแต่ว่าตัวฝั่งเยอรมันเนี่ยเขาจะใช้พอใช้เป็น German Silver แล้วนะครับกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถชุบเก็บงานได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างของเขาเนี่ยจะต้องเนียบเรียบสวยตั้งแต่ต้นที่ออกมาจากฝีมือช่างครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นงาน handmade ทั้งหมดของตัวชิ้นงานทั้งหมดตรงนี้ครับผมซึ่งก็ถือว่าสวยมากๆตัวชิ้นที่เป็นชิ้นเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็น black polish ทั้งหมดครับซึ่งถือว่าทำออกมาได้สวยงามสไตล์ A. Lange มากๆครับผมแล้วก็ลักษณะของการ ฝั่งของเม็ดทับทิมของเขานะจะสังเกตว่ามันจะมีจานทองที่รองตัวเม็ดทับทิมไว้ครับผมซึ่งตัวนี้เขาจะเรียกว่าชาตองหรือว่าโกชาตองครับผมซึ่งก็คือชาตองสีทองนั่นเองซึ่งตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับเม็ดทับทิมแล้วก็คือในสมัยก่อนนะครับมันจะไม่เหมือนกับปัจจุบันครับสมัยก่อนเม็ดทับทิมเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นเม็ดทับทิมธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันเปราะแตกง่ายแต่ว่าหลังจากที่เขาใช้โกชาตองเนี่ยมันก็จะสร้างความแข็งแรงให้กับตัวเม็ดทับทิมให้มันแตกได้ยากขึ้นแล้วก็สามารถรองรับตัวแกนต่างๆของจักรเนี่ยได้ดีมากขึ้นด้วยครับซึ่งพอหลังจากยุคหลังมานะครับตัวโกชาตองตรงนี้เขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการสร้างความแข็งแรงให้กับเม็ดทับทิมแล้วเพราะว่าเม็ดทับทิมสมัยใหม่ของทั้งสวิตแล้วก็เยอรมันเองนะครับเขาใช้เป็นเม็ดทับทิมที่มีความแข็งแรงที่มากขึ้นซึ่งเป็นทับทิมสังเคราะห์นะครับก็เลยทำให้ตัวนี้มีหน้าที่ในการประดับตกแต่งแทนที่จะทำหน้าที่ในการสร้างความแข็งแรงแต่ว่าก็ถือว่า A. Lange เขาอนุรักษ์เรื่องนี้ไว้ครับผมเขาก็เลยใช้วิธีการฝังแบบเดิมครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆของ A. Lange แล้วก็ไม่มีเห็นในแบรนด์อื่นๆครับผมตัวจักรกตรงนี้ก็จะเป็นข้างๆตรงนี้ก็จะมีการแกะลายครับผมซึ่งก็จะมีชิ้นที่เป็นชิ้นจักรกอกเองด้วยแล้วก็ชิ้นตรงนี้ครับก็จะเป็นชิ้นที่ต้องมีช่างอยู่ไม่กี่คนในแบรนด์ A. Lange ครับที่เขาจะเป็นคนช่างแกะสลักโดยเฉพาะเลยซึ่งเขาก็จะมีหน้าที่แกะอย่างเดียวทีนี้แต่ละเรือนเขาก็จะมีลักษณะการแกะที่ไม่เหมือนกันเลยครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของแบรนด์เหมือนกันที่เขามีกิมมิคเล็กๆตรงนี้ไว้ถ้าเกิดเรานาฬิกากลับไปที่ตัวโรงงานเขาเขาก็จะรู้เลยว่าตัวการแกะลายแบบนี้เป็นฝีมือของช่างคนไหนครับผมซึ่งเราสามารถได้ไปพูดคุยกับช่างได้ด้วยครับซึ่งก็ถือว่าเก๋แล้วก็น่ารักมากๆครับสำหรับแฟนที่เป็น แฟน A. Lange ตัวยงเลยในเวลากลับไปก็จะรู้สึกได้ความอบอุ่นของตัวแบรนด์กับตัวลูกค้าด้วยครับผมซึ่งก็ถือว่าเจ๋งมากๆครับ ตัวเครื่องตัวนี้เขาจะเรียกว่า Cal L043.1 ครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็น beat ที่ค่อนข้างต่ำครับผมคือเป็น beat 18,000 VPH ครับผมซึ่งกลไกของการใช้งานของ A. Lange ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆครับเพราะว่าเม็ดมะยมของเขาที่อยู่ตำแหน่งของเลข 2 นาฬิกานะครับเราไม่จำเป็นต้อง คลายเกลียวเม็ดมะยมครับผมเราสามารถขึ้นลานได้เลยครับ แล้วก็ขึ้นลาน ตัว Power Reserve ตรงนี้ครับก็จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะเก็บพลังงานได้ 36 ชั่วโมงครับผมหรือวันกว่าๆ แล้วก็การตั้งเวลาของเขาเนี่ยจะเป็นการตั้งโดยที่ดึงเม็ดมะยมขึ้นมา 1 จังหวะครับ แล้วก็ หมุนได้เลยครับ เราหมุนทวนหรือว่าหมุนตามก็ได้นะครับตัวนี้ ซึ่งเราก็สามารถตั้งเวลาได้ สมมติว่าตัว เราจะตั้งให้เป็น 7 โมงเนี่ยเราก็สามารถตั้งถอยหลังได้ครับ มันก็จะวิ่งตามที่เราตั้งครับผม ซึ่งการดึงเม็ดมะยมออกมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นการแฮกเข็มวีไปด้วยครับซึ่งเข็มวินาทีก็จะหยุดเดินไปครับทำให้เราสามารถตั้งเวลาได้อย่างแม่นยำมากขึ้นด้วยครับผม ก็ถือว่าเป็นกลไกที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ไม่มีความซับซ้อนเลยเพราะว่าฟังก์ชันของเขาเนี่ยถ้าเกิดเทียบได้ก็คือเป็นฟังก์ชัน2เข็มครึ่งก็คือเป็นเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีครับแล้วก็มี power reserve บอกตรงกลางครับผม ตัวเคสของเขาเนี่ยก็จะเป็นเคสที่มีการขัดเงาทั้งเรือนครับผมคือถ้าเกิดเป็นวัสดุอื่นของ A. Lange เนี่ยครับตัวชิ้นกลางของเขาเนี่ยจะเป็นการขัดด้านครับผมไม่ว่าจะเป็น white gold หรือเป็นแพลทินัมก็ตามชิ้นกลางจะเป็นขัดด้านยกเว้นวัสดุที่เป็น rose gold เท่านั้นครับถึงจะเป็นการขัดเงาทั้งตัวครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็จะเป็นการขัดเงาทั้งชิ้นกลาง bezel ชิ้นด้านล่างแล้วก็ตัวฝาหลังตรงนี้ด้วยครับเขาก็จะเป็นการขัดเงาทั้งหมดครับ ตัว sizing ของตัวนี้จะอยู่ที่ 41.9 มิลลิเมตรครับ ความหนาของตัวเรือนจะอยู่ที่ 13 มิล แล้วก็ความยาวจากขาถึงขาอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว sizing ที่โอ๊ตใส่ค่อนข้างสวยครับผมสำหรับนาฬิกาที่มีความหนาขึ้นมานิดนึง เพราะว่าขาของเขาเนี่ยไม่ได้มีความยาวมากครับ ทีนี้พอมันขึ้นข้อโอ๊ตแล้วข้อมือโอ๊ต 6.2 นิ้วนะครับ ก็สามารถอยู่บนข้อมือได้อย่างสวยงามครับผม แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์ที่ค่อนข้าง maximum แล้วครับ มันจะมีตัวที่มีความเป็น complicate มากกว่านี้ เป็นตัว striking time แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่มีวันที่อยู่รอบนอกครับผม ซึ่งตัวนั้นจะมีไซส์ 45 มิล ตัวนั้นจะเป็นตัวที่โอ๊ตใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าไซส์มันจะมีความใหญ่มากเกินไปครับ แต่ว่าสำหรับพี่ที่ 6.2 นิ้วขึ้นไปนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่าใส่สวยมากๆแล้วครับผม แต่ว่าถ้าเกิดข้อมือเล็กกว่านี้อาจจะต้องลองขึ้นข้อก่อนครับผม เพราะว่าตัว sizing ของเขาจะเป็นเล็กสุดคือ 41.9 มิลเลยครับ จะไม่มีไซส์เล็กกว่านี้ครับ ซึ่งความหนาของเขาเนี่ยก็จะพอดีกับข้อโอ๊ตครับ ก็คือสามารถใส่สูทใส่อะไรได้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะนูนออกมาจากเสื้อเยอะจนเกินไปครับผมก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างโอเคสำหรับคนเอเชียที่ข้อมือใหญ่กว่า 6.2 นิ้วครับผม ซึ่งก็ถือว่า sizing ออกมาค่อนข้างดีแล้วโอ๊ตก็ประทับใจกับตัว proportion ที่เวลาขึ้นข้อเราแล้วเนี่ยได้ feel แบบความหรูหราแบบเต็มที่มากๆเลย แต่ว่าความหรูหราของเขาเนี่ยจะออกมาไม่ได้แบบฉูดฉาดครับ แต่มันเป็นความมินิมอล มันคือการดีไซน์ที่ลงตัวตั้งแต่เครื่องจักรจนถึงหน้าปัดครับผม ก็ถือว่าเป็นความ perfect ของการออกแบบที่โอ๊ตชอบมากๆครับตัวนี้ครับ เรามาดูที่สายกับ buckle กันครับสายของเขาน่าจะมีเป็นสีน้ำตาลที่เป็นคล้ายๆสีเม็ดมะขามครับผมแล้วด้านหลังก็จะเป็น หนังวัวครับส่วน buckle เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ buckle ที่เป็น folding buckle ครับปกติแล้วนะครับตัว A. Lange เนี่ยเขาจะให้ buckle มาเป็นหัวเข็มขัดครับผมแต่ว่าด้วย sizing ที่ใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะให้มาเป็น folding buckle เพราะว่ามันจะมีความแข็งแรงแล้วก็มั่นคงกว่าเวลาใส่ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นรุ่นไซส์ตั้งแต่ 42 มิลส่วนใหญ่เราจะเจอเป็นพวก folding buckle ซะส่วนใหญ่ครับก็ถือว่าเป็น A. Lange อีกตัวหนึ่งที่มี story ค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจมากๆแล้วก็ส่วนตัวโอ๊ตมองว่าในหลายๆรุ่นของตัว Zeiwerk นะครับอย่างพวก Lumen หรืออะไรเงี้ยครับราคาก็มีการโดดไปกว่าราคาตลาดสมัยก่อนเยอะมากๆแล้วครับแล้วก็ตัวนี้โอ๊ตขายมาตั้งแต่สมัยมันล้านกลางๆครับผมซึ่งตอนนี้ราคาก็ขยับไปไกลมากๆแล้วครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บน่าลงทุนแล้วก็ถือว่าเป็นการลงในนาฬิกาที่ไม่ได้ตลาดมากครับผมแต่ว่าเราสามารถใส่แล้วก็ไม่ซ้ำใครเรียกว่าไม่ซ้ำใครดีกว่าครับถ้าเกิดเราเดินห้างนะจะเจอคนน้อยมากๆครับที่ใส่รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากด้วยแล้วก็ถือว่ามีราคาที่ปรับขึ้นด้วยแล้วก็ใส่ไม่ซ้ำใครด้วยครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆครับยังไงโอก็ฝากช่อง pixiureview ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับผมโอ๊ตฝากช่อง pixiureview ไว้ครับผมขอบคุณครับ